ลิตเติลไทยมุสลิม ตอนเพื่อนใหม่
สวัสดีครับท่านผู้นำชุมชน
สวัสดีครับผู้กองภาคภูมิแม่วันนี้มาแต่เช้าเลยนะครับ
ครับตามที่ผมเคยได้แจ้งกับคุณอัฟฟานว่าจะมีนักเรียนจากกรุงเทพสี่คนมาทัศนศึกษาที่ชุมชนของเราเป็นเวลาสิบวันตอนนี้ก็ใกล้มาถึงที่นี่แล้วนะครับ
อืม อ๋อครับผมได้เตรียมการต้อนรับเด็กๆไว้แล้วล่ะครับและจะให้ฮัสซันกับฮาโมนาเป็นคนดูแลเพื่อนๆนะครับ
อืมอืมดีมากเลยครับเด็กๆที่มาจากกรุงเทพก็อายุเท่าๆกับฮัสซันฮาโมนาพอดีเลยครับ อ่ะนั่นไงครับมากันพอดี
อ่าพวกเรามาถึงแล้ว
เย้ ถึงแล้ว
ผิงอันว่าเราไปสวัสดีผู้กองภาคภูมิก่อนดีกว่านะ
ใช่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 ไปกันเถอะเพื่อนๆอ่ะพวกเราสวัสดี
ไปเลยไปเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างเด็กๆเดินทางสนุกไหม
โอ้ยสนุกมากเลยครับได้เห็นวิวสวยๆของภาคใต้ด้วยครับ
เด็กๆมาสวัสดีคุณลุงอัฟฟานถ้าเป็นหัวหน้าชุมชนที่นี่และจะเป็นผู้ดูแลพวกเราตลอดสิบวันเลยนะ
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดี
อ่าสวัสดีเด็กๆยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะลุงจะแนะนำให้รู้จักหลานของลุงทั้งสองคนนะฮาโมนาฮัสซานมารู้จักเพื่อนใหม่เร็ว
ครับ
อ่าแนะนำตัวกันหน่อยนะเด็กๆ
เราชื่อฮัตซันและนี่ฮาโมน่าน้องเราเองยินดีที่รู้จักทุกคนนะ
อุ้ย
เราชื่อเจเอมนะ
เราชื่อนะโม
เราชื่อผิงอันจ้า
ผมชื่อออมสินครับ
เอาล่ะเด็กๆรู้จักกันแล้วนะตลอดสิบวันนับจากนี้ครูขอให้ทั้งสี่คนเก็บความรู้และประสบการณ์นำไปเล่าให้เพื่อนๆฟังและหากมีอะไรสงสัยนะก็ถามฮัสซันกับฮาโมนาเพื่อนใหม่ของเราได้เสมอเลย
อืมเมื่อกี้ก่อนผมมาผมปวดท้องขอเข้าห้องน้ำคนที่เนี่ยใจดีมากเลยพาผมส่งถึงห้องน้ำเลยครับ
ใช่ค่ะตอนนั้นมีพี่คนหนึ่งเอาน้ำมาให้เจเอมดื่มด้วยค่ะ
อ๋ออ๋อแล้วก็มีคุณยายท่านหนึ่งถามพวกเราว่ามาจากไหนมีที่พักหรือยังถ้ายังไม่มีแล้วก็คุณยายให้นอนที่บ้านคุณยายได้ด้วยละ
แล้วก็มีเด็กๆชวนผิงอันเล่นด้วยค่ะ
อืม คนที่นี่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันตลอดไม่ว่าจะเป็นคนในชุมชนหรือว่าคนจากที่อื่นเมื่อเข้ามาแล้วก็ต้องต้อนรับอย่างจริงใจเสมอนะเออลุงว่าเด็กๆเอากระเป๋าขึ้นไปเก็บแล้วก็ลงมาทานข้าวกันนะ
เย้เย้เย้จะได้กินข้าวแล้ว